โอ้โห นั่นไง โดนละ อุ้ย อะไรอะ คางดำโอ้โหตัวใหญ่ ครับมาเลยครับ นะเอามาขึ้นหน้าผมอีกแล้ว โอ้ย สวิงอ่ะ เอ้ยเอาจริงเว้ย ใหญ่ซะด้วย เดี๋ยว สวิง เจ้าครีมหรือสวิง สวัสดีครับผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านครับผม เจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้ บ่อ เจ้าคุณปู่นะครับแมตปลาเก๋า เหมือนเดิมนะครับ ก็ลงปลาไว้250ตัวนะครับผม เป็นปลาเก๋าล้วนนะครับ วันนี้คนก็ ยัง ปริมาณเกือบเท่าๆเดิมนะครับผม น้ำเช้าก็อยู่ตรง ใกล้ๆกับ กลางๆบ่อนะครับผม เผื่อวิ่งซ้ายวิ่งขวาได้นะครับ อีกสักพักก็น่าจะลง เบ็ดกันได้แล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ประมาณ 7:25 นะครับผมอีก5 นาทีนะฮะ ใกล้จะได้เวลาแล้วครับ นี่เดี๋ยวดูจานผมนะครับ ผมยังไม่ตกดีไหมผมยืนดูขอช็อตสักช็อตหนึ่งอะ
เอางั้นเลยเหรอ กลัวมันจะไม่กัดเลย
กล้องจ่อเนี่ยอย่าเขินกล้องวะ ฝั่งนู้นไม่ค่อยมีคนนะ ตุ่มต่ำ นะครับ
น้าก็ตีก่อน
ต่อให้เลยเหรอ นั่นไง เฮ้ย
เอาแล้วนะตัวนี้นะ
เอาเลย เอ้ยเอาจริงเว้ย โอ้โห
น้าไม่เอาอ่ะผมให้ยกแล้วนะ
นั่นติดอีก ติด ติด อะไรเนี่ยนะต้น เอาปลาขึ้นแล้วเอาอะไรมาให้ผมเนี่ยติด อันนั้นตัวอยู่หน้านะต้น เอาอีกแล้วครับ ลองตีแบบ
ไม่ได้กัดที่
ไปลากเอาฝั่งนู้นมาหน่อยดิ โอ้ แต่ไอ้ตรงกลางอ่ะตอนสายๆมาน่ะที่เขาตีเกี่ยวได้หรือว่ากอยกแล้วมันกัดน่ะ แล้วตอนเช้ามันไปอยู่ไหน คนเราก็เก็บปลาไปแล้วนะครับตอนนี้ โดนก่อนตลอด รีบอีกแล้ว ผมก็อยากรีบเหมือนกันนะ เห็นที่อื่นขึ้นนะพอเราไป เดี๋ยวมันก็มาขึ้นที่นี่อีกให้กินไกลกินไกล นู่นเลยอ่ะ เห็นเขาได้ปลาแล้วเราก็เศร้า อุ้ยโอ้
ไงสะเทือนดีปะ
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่ามันสะเทือนยังไง
I'm feeling good, yeah, I'm feeling great. Every time I look around, it's like it's in my face. Yeah, nothing in this world.
จานต้นโดนอีกแล้ว เฮ้ย จัง โอ้อีกแล้วอ่ะ
ครีมหายเห็นครีมปะ
เอ๊ะไม่เห็น นะจับคันให้หน่อยดิ
เพียง
อุ้ย <laughs> คางดำป่ะ เห็นคางแล้วผมอ่ะ <laughs> จอมฉวยโอกาส เอาหมด
อ๋อนี่น่าจะลงปลา300เลย
แต่แกบอกว่า ไม่ดูก่อนว่าจะขอเก็บสักหุยเอาแล้ว
ปลากระพงวะเนี่ย
คางดำ
คางดำ
หูตัวใหญ่ด้วย โอ้
อย่างนั้นก็พงอ่ะ
โอ้อย่าปล่อยดิ
มันไป
บอกว่าเป็นตัวประกันก่อนเราได้แล้วใช่ป่ะ
ได้แล้วให้มันตามพวกมา
เฮ้ยมันกัดสีนี้จริงเนี่ย
กัดมันก็ไอ้นี่เลยกับแล้วก็พงนั้นอ่ะวิ่ง
อาทิตย์ที่แล้วกัดผมก็นึกว่าปลาหมอ แล้วตัวเบ็ดตัวเดียวด้วยใช่ป่ะไม่มีสามทาง
อันนี้มี
อ๋อ
น่าจะโดนสามทางเมื่อกี้เนี่ย แล้วสามทางไว้ติดนี่เลยอ่ะ กระเพาะมันเลยอ่ะ
อ๋อไม่ได้เอาออกออกไม่ได้ถ้าเอาออกคือตาย
ตายแน่ ลงกระเพาะไปเลยอ่ะ
นั่น ของแท้แล้วไม่ใช่คางดังแล้ว
โอ้วิ่งนี้ไม่ใช่หรอ
วิ่งอย่างนี้ไม่ใช่หรอ
วิ่งยาวเลย
สายตัวสายตัวสายตัว
ไหนมีอันนี้ป่ะมีไอ้สวิงไหมครับ
สิ่งไม่มีเลย
มาเดี๋ยวผม
ไม่เป็นไรปลาตัวแรกอยู่
เอ้ยอย่างน้อยผมก็มีช็อตนะแล้วล่ะ เดี๋ยวนะสายผมเลย เอามาละ โอ้โห
โอ้ยกินอะไร
นั่น โอ้โหกินปัก
เปิดบอลไว้เว้ย
เอ้าเราไม่แห้วแล้วเพื่อน
ไม่แล้วประเด็นคือเนี่ยเอามาขึ้นหน้าผมเนี่ย น้าคิดอะไรกับผมวะเนี่ย
วิ่งไปนู่น มันกินเบามากเลยนะ
กินเบาเนาะ
ไม่กินใหญ่นี่เลย นิดเดียวอ่ะ
ได้เสียแล้ว ยังมากัดอะไรแบบนี้ซะด้วยนะ นั่นเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปเดิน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 
นี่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  มาเลยครับมาเลยครับ นะเอามาขึ้นหน้าผมอีกแล้ว สวิง ลากปลาวิ่งมาใส่หน้าผมเลยเนี่ย สองตัวแล้วเนี่ย
ยืนกันไว้พี่
เดี๋ยวนะ ยังทันหาสวิงอยู่อ่ะเฮ้ยเฮ้ยหลุดแล้วหลุดแล้ว
สายมันเด้งพี่สายมันเด้ง
มันสายเล็กมันงัดไม่ได้ไง
ลงรูเหรอ
ใจเย็นไม่ต้องรีบ
อ๋อรอเลยพี่ยุทธทางนั้นรอเลย
เฮ้ยเอาครีมตัดสายเลยไหม
ไม่พี่เอาคันโยนไว้ข้างล่างก่อนดิ
หย่อนเลยหย่อนเลยเดี๋ยวมันวิ่งออก
เข้ารูเหรอ
เข้ารูจ้า
เอามานั่งตรงรูปลาอีกเรา มันน่าจะเป็น โขดหินโขดดินป่ะ
โขดดินเอาหัวปัก กัดดินไว้น่ะ ไม่เชื่อพยุทธ์ดำลงไปดูเลย
นะปล่อยให้มันวิ่งออกหน่อยดิ ลองหย่อนให้เผื่อมันวิ่งออก
พี่จะดีบ่อยเดี๋ยวคาด เสียว
แม่ง
สายเท่าไหร่อะ 0.8
ใจเย็นพี่เดี๋ยวมันก็ออก เอาหน้าปลาหายาก
กว่าจะกัดนะ
ใช่รอดีกว่ารอดีกว่า
ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับ แต่นะเอามาหน้าผมตลอดเลยนะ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  นะผมวันนี้ผมได้ช็อตน้าไป2แล้วนะเนี่ย
เฮ้ยขึ้นมาเลยเฮ้ยเร็ว ขึ้นมาเร็ว
ปลาวิ่งขวาเมื่อกี้เนี่ยเห็นตะวันท่านวิ่งมาซ้ายอ่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่
ตั้งใจอ่ะอยากได้คลิปก็ไม่ว่าไม่บอกโอ้
นี่ในใจมีแน่ หยุดอย่าดีด
นี่ออก
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
มันต้องดีดมันต้องดีด เกี่ยวน่าจะเกี่ยวดูแล้วเนี่ย
ขนาดเกี่ยวยังได้ตัวนะครับ รู้ ระวังเด้อระวังมันดีดเด้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
ดีดแต่สาย ขอคุยเยอะ แย่งคุยเยอะ ยังไม่โดนเลยมีโดนกระชากไปทีเหี้ยไม่รู้ป่าเลย แล้วก็หายจ้อย แม่งเสาสองเลยเหี้ยขึ้น3 ตัว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ย โอ้ยได้คลิปนันนิกอีกหนึ่งครับ
ชวนคุยเลย
ก็สนแล้วปลากินนี่หว่า
ไปไหนแล้ว
ปลาขวา
เอ้ย โอ้ย สวิงอ่ะ
ไม่มี
เดี๋ยว ยิ้มหน่อยนะครับ เดี๋ยว
ขอบคุณครับ
ใหญ่ซะด้วย
ใหญ่
ถ้าผมไม่ติดน้ำปลาผมนะนี่มาแย่งผมอ่ะ
ไม่ใช่ได้มาเยี่ยมกิ๊บเลยนะเหนือก็มีร่องรอย
เขาไม่ได้เจาะเหงือกเขาบอกมันห่วงมันอ้าแล้วมันหลุดออกจากห่วงไป มันก็เท่ากับว่ามันไปตัวเปล่าๆเลยแหละ
แสดงว่าตัวนี้โคตรสวย
ยังมีหมออีกตัวนึง
ก็อุตส่าห์รอดไปแล้วเหรอ
บอ13 14ไร่อ่ะแล้วมึงมีตัวเดียว
เพราะเมนมีเก๋า
อุ้ย อะไรอ่ะ
อ้าว โอ้เอาอีกแล้วสร้างกระแส อาทิตย์ที่แล้วก็แบบนี้แหละขึ้นเป็นสิบ
ไม่ช็อตไม่ช็อต
โอ้
เจ็ดขีด
ตกปลาบ่อนี้มันไม่กัด
เอา พอดีจานอ่ะ
พอดีจานครับพอดีจาน
ปลาจานครับปลาจานปลาจาน
ตีเล่นๆนะเนี่ย ปลาเก๋ามันไม่กัด
ไม่ต้องถึงเว้ยมัน เดี๋ยว
นับนะจะบ่อไหนก็นับนะ
ไม่ได้อันนี้ก็บอกเขาปล่อยปลา อันนี้ว่าเขาให้เล่นจุดลูกโทษ
เอาละเอาละอุ้ย อุ้ย
เฮ้ยมาทำไม
อุ้ย มาทำไมเนี่ย ผมได้อีกช็อตหนึ่งเลย
ไอตัวหน้าเสาแม่งเล่นแล้ว กัดกูเมื่อกี้ไม่โดนไอ้แม่เย็ด
เอาเฮ้ย
ปลาเลย
หมอนี่
เดี๋ยว
เอากินหายเลย
เจ้าครีมหรือสวิง
มันกัดกูเมื่อกี้
แป๊บนึง
เดี๋ยวระวังระวังระวังโอ้โห
เอาเฮ้ยครีมหายไปไหนวะ
เอาแล้วเว้ย กัดอะไรเนี่ย
ปลายางนะจ๊ะ
โอ้ นั่นไงดู โอ้โหโดนแล้วน่ะ
คุณน้ามอนโดน
โอ้โห
แต่ยกกว่าจะกัดนะ
โอ้โห โอ้โห เฮ้ย โดนจนได้ กลับยากนักเหรอ กว่าจะโดนนะครับ กว่าจะโดนนี่คือ ตัวแรก โอ้โห เบ็ดงอเลยอ่ะ ประสบความสำเร็จแล้วครับ
กินอะไรขยางมัน
ไปยางไอ้วีแบท วีแบทวีแบท
ตัวสีขาวป่ะครับ
ฮะ
ใช่ตัวสีขาวไหม
ใช่ครับ
ตัวนี้มา
ตัวนั้นแหละ
ผมมีสีเขียวสีขาวสีเขียวมันไม่กัดสีแต่เช้า แดง
เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว เอาดิเอาได้ป่ะ ได้ป่ะ
หาปลา ไม่ได้ปลา
น้ำหมูมีใครอยู่นะ น้ำหมู
ไม่มาไม่มาหมูก็
อ้าว
พี่เล็ก
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวยาง
คนน้อย
โดนสองตัว
ข้างในเพียบเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหอะไรเนี่ย
เฮ้ยมาขโมย
เอามาวางไว้เฉยๆอ่ะ
ยี่แดก
เดี๋ยวสวิงสวิง
อะไรจุ่มแดกเลย
โอ้โหน้อย
อะไรเนี่ย อะไรเนาะยังหยอดแดก
นะนะตอนนี้ เดี๋ยวจะหล่น
อะไรผมหย่อนอยู่ตั้งนานไม่กิน
นิสัยไม่ดีอ่ะน้อย ผมกำลังจะหันเบ็ดมาเลยอ่ะ
หย่อนแดกเลย
โอ้ย
จุ่มแดกเลย
จริงๆมันเป็นปลาผมนะ จริงๆมันจะเป็นปลาผมนะ
จุ่มหน่อยไหม หาซื้อปลา
นั่นไง นั่นไง โอ้โห กระพงกัดแล้วมันวิ่งย้อนเข้ามา
ใหญ่ปะ พงเล็กมั้งบ่อนี้
ครับ
เยอะด้วยนะเนี่ย
โอ้ย โดนแล้วอุ้ยรูดวู กระพง
ต้องเปลี่ยนเหยื่อจะเล็กแล้วนะ เอามั่งดีกว่า
โอ้โห เอากระพงก็ได้ กระพง เต็มคอ ไปขวาแล้วครับน้าไปขวาแล้ว ตกปลาเก๋าไม่กินใช่ไหม
โอ้ยนะสายวิ่งเลย ตาลาย ที่เดิมเลยที่ไม่ใช่ที่ลง
หลุด <laughs> วัดแล้ว เบ็ดตัวเดียวซะด้วย โอ้โอ้โอ้
นะครับนะ
ครับสวัสดีครับกี่ตัวเนี่ย กระพง3โอ้ โอเคครับ วันนี้ เกือบแห้ว อุ้ย โอ้โห แต่ละ ได้กระพงช่วยชีวิตมา2ตัว
ไม่ได้เหรอเนี่ย ได้คางดำมาตัว
ได้คางดำมาตัวนึง โอ้ไม่ถึง7 ขีดอ่ะ6 ขีด5 ขีด6 ขีดนะ ปลาเก๋า1ตัว หล่อเลย หล่อเลย ปลาเก๋า1ตัวเก๋าเล็กนะ
เก่าด้วยเหรอ โอ้ปลาเยอะวันนี้ สวย โอ้กระพงสองเลย
กระพงสองครับ
บ่อนี้เหรอครับ
บ่อนี้ <laughs> กระพงบ่อนี้ผมตกไม่เป็นหรอก <laughs> โอเคนะครับวันนี้3แต้ม รวมกระพงนะครับ เหมือนเดิมปลาก็ กัด อยู่เรื่อยๆทั้งวันครับ มันก็อยู่ที่วันบางวันก็คือ กัดหนาตัวนะครับ บางวันก็ นานๆทีกัดเป็นธรรมดาของ ปลาบ่อบุฟเฟ่อยู่แล้วนะผม วันนี้ก็ถือว่า รอดแห้วนะครับ ยังไงก็ฝากกด ไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้ช่องผมด้วยนะครับผม อ้าวนานัท
อ้าวตายไปตัว
ตายแล้ว เน่าแล้วกินไม่ได้แล้วน่ะ นานัทได้ไป3แต้มนะครับ
พอได้อยู่
เพิ่งตาย นี่ผมว่า3แต้ม ขาวจ้ว โอ้โหกูเราด้วย โอ้ดูครับอันนี้กี่คนครับเนี่ย2 คน เราอยากจะมีแบบฟิลแบบนี้จังนะเต็มกระชังอย่างเงี้ย